สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนะคะ ที่ชื่อว่า ซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะคะ มาดูนะคะว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะสัก 3-4 อันนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ต่อด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลา ขาดไม่ได้นะคะ ก็เป็นซี่โครงหมูนะคะ ล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็มาโขลกกระเทียมและพริกนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ไข่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาหั่นกันเลยนะคะ สไลด์บางๆนะคะเอาประมาณนี้พอนะคะ ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะผัดกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ให้พอสุกนะคะ พอเหลืองแล้วก็ใส่หมูเลยนะคะ ซี่โครงหมูเลยนะคะ เราก็ผัดให้หมูพอสลดนะคะ เริ่มสลดแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเติมน้ำนะคะ เติมไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะเคี่ยวหมูนะคะ ให้หวดสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อหมูเรานิ่มลงนะคะ พอเราเติมน้ำแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ นะคะ หมูเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสเลยนะคะ โดยใช้ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ ตามไปด้วยน้ำปลานิดนึง แล้วก็มาต่อด้วยตะไคร้นะคะ ที่เราซอยไว้แล้วนะคะ ใส่ไปผัดเลยค่ะ กลิ่นตะไคร้มาเลยนะคะ หอมมาก ผัดให้ตะไคร้เราสุกนิดนึงนะคะ ให้พอนิ่มนะคะ นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ